แฮมแฮมก่อนจะไปดูคลิปกันนะครับฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแล้วก็เลือกไปทั้งหมดเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กดทุกอย่างเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
เซนครับ Official
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมคิดว่าผมเนี่ยจะสามารถยิงพี่ปาราเฟลตรงนั้นได้หรือเปล่าอย่าลืมคอมเมนต์นะฮะคิดว่ายิงได้ไหมอย่าลืมคอมเมนต์นะครับผมอย่าลืมกดไลค์ด้วยกันครับเป็นกำลังใจนะครับทุกคนครับหนึ่งสองสามนัดเดียวพอเฮ้ยโดนเฉย
เฮ้ย ได้ไงวะเฮ้ย
เอาเอาเฮ้ยไม่โดนแล้วเอาเฮ้ยโอเคมาทุกคนครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับนี่ผมไซโคแล้วก็พี่ปาราฟาเอลพี่ปาฆ่าตัวตายสิเออฆ่าตายครับผมก็นี่ปาราฟาเอลแล้วก็ไซโคนี่นะครับก็วันนี้ก็จะอยู่ในเกม
ฮ่าฮ่า
Minecraft นะครับอยู่ในซีรีส์ที่มีชื่อว่าเอาชีวิตรอดบนเกาะหัวยักษ์ อี พี ที่ที่ที่เจ็ดหรือแปดวะทุกคนน่าจะแปดแหละมั้งนะครับจำไม่ได้แล้วโอเคน่าจะเป็นแปดหรือเจ็ดหรือหกจำไม่ได้แล้วน่าจะเจ็ดหรือแปดเนี่ยสักเอาเอาเป็นว่าสักอันแล้วกันนะครับก็ใน
ประมาณนั้นแหละสักนั่นแหละ
อี พี นี้ตามชื่อคลิปนะครับเราก็จะไปเกาะหัวที่มีชื่อว่าสลามยักษ์นี่นะครับทุกคนครับก็คือมีทั้งสลามบอลธรรมดากับสลามไฟนะแล้วก็จะเข้าก่อนเนี่ยผมลืมไปเกาะเกาะนึงนะครับที่เป็นเกาะแมงมุมเขาก่อนแต่ผมลืมไปก็คือมันจะเป็นแมงมุมพิษที่อยู่บริเวณบริเวณบริเวณแถวไหนนะผมลืมแล้วเออแต่ว่าจะอยู่แถวอ่ามันจะมีเกาะแมงมุมพิษด้วยอยู่หลังซอมบี้หรือเปล่าเดี๋ยวผมไปดูแป๊บนึงนะผมเห็นอยู่นะเมื่อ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 กี้ตะกี้นี้นะครับเดี๋ยวผมไปดูแป๊บก็คือเกาะวันนี้เราจะไปเกาะสลามทั้งหมดสองหัวนะครับแล้วก็จะมีเกาะแมงมุมทั้งหมดหนึ่งหัวเนี่ยนะครับเป็นแมงมุมพิษนะแมงมุมพิษตรงนี้หรือเปล่านี่ไง
ไปด้วย เฮ้ย
นี่มันจะมีแมงมุมแมงมุมพิษตรงนี้คราวก่อนเนี่ยผมได้ไปแมงมุมกับแมงมุมธรรมดาใช่ไหมแล้วผมลืมไปแมงมุมพิษเลยทุกคนครับผมคิดว่าในปีนี้เราได้ไปทั้งหมดสามก่อนนะเพื่อแบบว่าให้คลิปมันยาวๆให้ทุกคนแบบดูแบบสดชื่นนะแล้วก็ในพีผมคิดว่าถ้าผมคิดไม่ผิดใน อี พี หน้าน่าจะเป็นเอ่อ อี พี หน้าจะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วในสำหรับซีรีส์นี้ทุกคนก็ไม่ต้องไม่ต้องเสียใจไปนะครับทุกคนใช่ไม่ต้องมันก็ไวนะทุกคนไม่ต้องเสียใจไปนะครับเพราะว่าเราค่อยทำ
ไวจังเลย
อี พี อื่นให้ทุกคนดูหมายถึงว่าซีรีส์อื่นแล้วกันนะครับทุกคนตอนนี้ขอฆ่าตัวตายก่อนแล้วกันนะ เออมาทุกคนครับเมื่อกี้ผมหิวอาหารไงผมฆ่าตัวตายโอเคมาเรามีไม้อยู่นิดนึงนะครับความจริงหินเนี่ยที่เราไอ้ข้างล่างเนี่ยเราแทบไม่ได้ขุดเลยนะเพราะมันแทบไม่ได้ขุดไม่จำเป็นต้องขุดเลยครับไอ้หินที่เราทำแบบที่ปั๊มไว้นะทุกคนนะไปเดี๋ยวเราจะไปสลามธรรมดาก่อนดีกว่าไปป่าไปนี่สลามธรรมดาเราเดินไปจากเกาะนู้นนะครับด้วยตรงนี้ผมไม่ค่อยได้มานานเลยนะทุกคน อี พี หน้าเนี่ยผมคิดว่าน่าจะไป Enderman แล้วก็เป็น Blaze นะครับแล้วก็จะเป็นตัวอะไรอีกซอมบี้หมูเอ้ยไม่แน่สิทุกคนอาจจะเป็นสอง อี พี ก็ได้นะครับในแบบว่า
ไปแล้ว
กว่าจะกว่าจะจบก็น่าเป็นอีกสอง อี พี ไม่ก็ อี พี เดียว อี พี หน้าจบนะฮะ
น่าจะจุดระเบ
เอออิย่าจุดนะครับ
ด
อี พี หน้าเนี่ยผมคิดว่าน่าจะอีกสอง อี พี แหละกว่าจบนะต้องต้องไป Enderman เสร็จแล้วก็ต้องไปหมามีหมามีซอมบี้มี Blaze เต็มไปหมดเลยทุกคนครับมันจะเป็น
โอ้ เราขอวาง redstone ได้ไหมอ่ะ
อีกสอง อีพี ไม่ได้ปลาถ้าปลาถ้าปลาวาง redstone จะเกิดอะไรขึ้นมันก็จะหล่นแค่บล็อกเดียวยังไงล่ะมันจะหล่นแค่บล็อกเดียวเออมันต้องแบบเราต้องจุดไฟแช็กทีเดียวเลยเดี๋ยว
เอาหรือว่าไม่ได้ ถ้างั้นนกก็จะวางตามทาง
ปลา ข้างหน้าเนี่ยมันคือบล็อก slime ถูกต้องไหมใช่ไหมไอ้เขียวๆเนี่ยใช่ป่ะ
ใช่ ใช่
มันคือบล็อก slime ทุกคนครับน่าใช่ฮะ
ไปแล้
เราจะเราจะเดินไปดูกันฮึบฮึบ
ว ไปเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันคือบล็อก slime จริงด้วยทุกคนครับอย่า
ไปเร็ว
อย่าปาตังดีนะพี่มี knockback นะดีว่ามันไม่ตกนะถ้ามันตกเฮ้ยอย่านี่เป็นการ knockback กับตกปามันจะบอกว่ามัน slime หมดเลยนะฮาเลยเด้อมันเหมือน creeper อะ
ใช่แล้ว
พาคุณเร็วคุณเร็วคุณเร็วโอ้ยไฟเด้งคุณเร็วคุณเร็วคุณเร็วลองคุณดูข้างในมีไรข้างในมีไรมีแค่ขนแกะอ้าวคุณไปขนแกะเฮ้ยขนแกะแล้วขนแกะแล้ว เฮ้ยอย่าบอกนะมันไม่มีอะไรเลยอะปา
เดี๋ยวมันต้องตีสิมีมี
ถามจริง มันไม่มีอะไรเลย
ฉันเชื่อน้องดิ
อย่าบอกว่ามันมีแค่บล็อก slime บื้อๆอยู่ข้างนอกไหนทุกคนน่าใช่แน่เลยฮะใช่ไหมมันสิมันไม่มีอะไรเลยเห็นไหมมันไม่มีอะไรเลยเป็นแค่ขนแกะปาซัง
เนี่ยก็เอาไปนอนเนี่ย
เออทุกคนมันไม่มีอะไรนอกจากขนแกะไหมทุกคนครับคือผมคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรแล้วจริงด้วยครับทุกคนผมว่าตามนั้นแหละครับทุกคนคือเกาะ slime เรามาทำไมไม่ได้ไม่เอ้ยมันมีแค่มันมีแค่
จริงเหรอ
slime เองอ่ะทุกคนดูดิ
พลาดมากๆเลยนะครับผมนะ
ใช่ คือเขาไงเขาขี้เกียจทำเขาขี้เกียจทำ map เหรอหรือยังไงฮะผมไม่เข้าใจมันมีแค่บล็อก slime เองทุกคนดูดิครับบล็อกไม่มีมีไม่มีอะไรเลยดูดิดิครับไม่มีอะไรเลยครับข้างในเนี่ยคือแบบว่าแบบโบเลยครับทุกคนแบบไม่มีอะไรเลยครับไม่โอเคตามนี้ครับเราท้อแท้ครับทุกคน
อ๋อเขาให้สลาม
อี พีนี้ ใช่เหมือนเขาแค่บล็อก slime มาเขาไม่ได้ให้อะไรเลยทุกคนครับโอเคกลับบ้านเดี๋ยวปาไปไม่นะทุกคนครับ อี พี นี้เรามาเสียเปล่าไปเดี๋ยวยังไม่จบครับ จุดที่เราต่อไปจุดที่เราต่อไปจุดต่อไปคือจุด slime ball นะผมไฟ slime หรือว่า slime ball แล้วผมจะขึ้นมาข้างบนทำไมน่าสินะครับไม่เข้าใจเลยเออ slime ball อยู่ฝั่งไหนฝั่งนู่นฝั่งแก๊สเฮ้ยตรงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้มานานเลยทุกคนครับตั้งแต่สมัยก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวได้ข่าวว่าอี
สมัยก่อนเลยเหรอ
พี อี พี ที่เราเพิ่งมานะครับไอแมงมุมไหนนะ
สมัยก่อน
ใช่สมัยก่อนเดี๋ยวเราไป slime ไฟกันปา slime ไฟเนี่ยผมคิดว่านะสิ่งที่จะมีเลยน่ามี
มา
slime ไฟแน่นอนอาจจะมีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า slime เขียวผมค่อนข้างจะผิดหวังมากๆเลยนะครับผิดหวังกันจัดเลย
ใช่ ตัวตั้งใหญ่
มันไม่มีอะไรเลย ใช่ตัวนั้นมันเริ่มไม่มีมีแค่นั้นเองบอก
ทำไม
slime บอ slime จะบอกนะ slime ไฟมีแค่นี้นะมีแค่แบบว่ามีแบ็กมาให้เราขุดนะเอาจริงฮาเลยเด้อแฮมแฮมไม่ต้องตีพี่เพื่ออะไรฮะ
สู้ๆพี่แซม น้องเอาเบ็ดตกปลา
ปาดู เกาะ slime ไฟเดี๋ยวบอกว่ามันมีแค่นี้อ่ะป่าไม่ต้องเกี่ยวพี่เพื่อนะพี่ไม่ใช่นักโทษเด้อเออไปเราไปกันนะครับทุกคนจะบอกว่า
แบบว่าอันเนี้ย ดึงไว้ไง
slime ไฟมีแค่แมกมาให้เราขุดนะแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วเนี่ยมันจะฮามากเลยทุกคนทำแบบมันจะแบบโอ้โหเรามาแบบมาเสียเปล่านะครับเสียเที่ยวนะฮะโอ้ยดีผมบล็อกผมหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวมี slime อยู่เฮ้ยมาจ้าเดี๋ยวเกี่ยวอย่าเดี๋ยวไม่ตกที่ป่าเนี่ยค่อนข้างจะซนเหมือนกันนะเนี่ยฮะเอาจริงเลย
แกล้งพี่แซม
ตีนี่ <laughs> ทีมาทีมาทีมา อะไรทีมาเร็วๆนี่
ได้
พี่ตอบบอกขึ้นไป
น้องทีพีไม่ได้
น้องมีคำสั่งเหรอป้าพี่ว่าสลามมันมีนี่อยู่สลามมันมีทางลบอ่ะมีน้ำผึ้งด้วย
พี่กระตุก
ปายาเกี่ยวเกี่ยวเฮ้ยปลาข้างล่างเป็นลาวาปลาเดี๋ยวคุณน้ำผึ้งก่อนเลยคุณน้ำผึ้งก่อนปลาคุณน้ำผึ้งไว้คุณน้ำผึ้งไว้ชึบชึบชึบคุณน้ำผึ้งไว้ข้างล่างเป็นลาวาทุกคนผมลงไปปุ๊บอุ้ยข้างล่างมีเป็นอุ้ย netherite ingot แล้วก็มีแผ่นซีดีด้วยครับโอเคเราให้เราทำชุดไปปลาได้แล้วโอเคนี่ปลาพี่จะขุดให้ดูว่ามีอะไรไหมเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะผมคิดผมให้เดานะน่าจะน่าจะหมดละ
แต่น้องช่วยดึงพี่นะ
อ่ะดึงขึ้นไปดึงไป
ดึงได้เหรอ
ไม่ต้องอ่ะปลาอันนี้ไปพี่ได้ netherite ingot มา netherite แบบ ingot เลยน้องสามารถทำชุดได้แล้วเอาไปข้นไปเร็ว
ไหนึ ไอ้ติด
ขึ้นมานี่ netherite ingot เอาไปนี่เอาไปทำชุดได้หมดเลยเนี่ยพี่ให้สามอันนะชึบมาทำเฮ้ยมันมันโดนแมกมาแล้วมันจะไหม้ไหมเนี่ยโอเคไม่ไหม้คนเราคือแบบว่าแมกมาเนี่ยผมแบบผิดใจมากเลยครับแมกมาคือแบบมาตั้งนานนะ
ไหนอะ อ้าวเต็มตัว
ไม่มีอะไรเลยครับแมกมาโคตรน้อยนะครับทุกคนแบบว่าสลามใน อี พี นี้คือแบบนะฮะเหมือนเรามาสำรวจเฉยๆนะครับความจริงมันไม่มีอะไรเลยนะครับเพราะว่า อี พี นี้ผมอาจจะไปเกาะเกือบหมดเลยก็ได้นะจริงๆเลยไปเร็วลงมาเร็วลงมาตรงสลามเร็วมาเร็วลงมาเร็วโอเคมาเรามาเกิดที่บ้านแล้วทุกคนไปจุดต่อไปที่เราไปเกาะสุดท้ายไอ้เกาะหนึ่งครับผมอาจจะเป็นเกาะแมงมุมพิษนะครับเดี๋ยวเราจะไปแมงมุมพิษกันแล้วก็ผมคิดว่าจะไปหมาป่าเลยก็ได้นะทุกคนแบบว่าไปแบบทีเดียวให้จบๆไปเลยนะครับแล้วก็
ทำชุดก่อน
อี พี หน้าเนี่ยเราอาจจะจบซีรีส์นี้เลยก็ได้นะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคนเพราะว่ามันเหลือเกาะไม่กี่เกาะเลยนะครับที่เราที่สิ่งที่เราต้องไปนะเพราะว่าผมคิดว่าเกาะมหัศจรรย์ตอนนี้น่าจะหมดแล้วครับทุกคนครับก็ผิดหวังกับเกาะสลามมากๆเลยนะครับไม่มีสลามอะไรเลยนะครับเออนะโอเคมาทุกคนนะเราจะไปเกาะแมงมุมกันทุกคนนะแมงมุมพิษยักษ์นะฮะไปตรงไปครับทุกคน
โอเคคราวนี้พี่แซมจะได้ไม่ต้องตีน้องตกสักที
เชงเชง ทำไมเกิดอะไรขึ้นอ๋อต้องมี netherite ใช่ไหมต้อง netherite อย่าลืมเป็นชาร์เดอร์ตอนนี้พี่แซมกำลังต่อไปจุดที่มีชื่อว่า
พี่แซมไปไหน ดึงหน่อย
น้องมาเกาะน้องมาเกาะซอมบี้เร็วเดี๋ยววิ่งมาน้องมาเกาะซอมบี้
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วเกาะซอมบี้เกาะซอมบี้เฟซนี่ก็เข้าจังเลยครับทุกคนเลยปิดเฟซไปต่อต่อต่อไปเรื่อย
อ๋อนึกว่าไปไกล ตึงตึง
ติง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 แต่แนวแมงมุมพิษผมคิดว่าจะมีแมงมุมพิษอาจจะมีเป็นเขาเรียกนะปลาถ้ำในถ้ำถ้ำที่อยู่ในมันเป็นรางรถไฟอ่ะทุกคนเกมแม่ทุกคนน่าจะเก๊กกันนะครับมันจะอาจจะเป็นรางรถไฟข้างในก็ได้นะทุกคนตอนนี้มืดมากๆเลยเราต่อไปหุ้ยนี่ไงมันเป็นเฮ้ยโอเคตอนนี้อย่างน้อยมันก็มีบ้านให้เราเข้านะจริงเลยนะโอเคเราจะต่อไฟปักไฟให้ทุกคนครับ
อ้ากระตุก
ไปมาเร็ว
อ้ากระตุก
ตอนนี้รู้สึกว่าข้างในเหมือนจะเป็นบ้านทุกคนครับเฮ้ยมันนี่ไงเป็นรางรถไฟจริงด้วยเหมือนที่ผมคิดไว้เลยคิดไว้เลยจริงๆครับทุกคนลงไปพบเจอเจอไหมเฮ้ยเจอจริงนะทุกคนครับตีมันนี่ดาบเราแรงมากดาบเราแรงมากเดี๋ยวผมเอาดาบมาเยอะเดี๋ยวนะเอาเป็นคำนี่ก่อนเฮ้ยได้เสียงอีกนี่ไงนี่ผมไม่มันตีหรอกผมไม่มันตีหรอกนี่ผมไม่มันตีหรอกนี่ผมไม่มันตีหรอกปรับเป็นทอสแล้วปักไฟไว้
อ้ากระตุก ลงมาแล
เชิบ้
วใส่ศัตรู
เชิบ เชิบศัตรูพี่
ไหนศัตรู
พี่ปักไฟหมดแล้วศัตรูผมเก็บปักไฟที่นี่ไว้ครับทุกคนนี่เหมือนที่นี่จะมีกล่อง
ไหนศัตรู ไม่ศัตรูที่เป็นแบบเป็นเนื้อ
อาหารอ่าหามากเลยป่ะเอ้ยเนี่ยมีเนื้อจริงด้วยเฮ้ยมีปีกไอไออีไลท่าด้วยป่ะแล้วมีนาฬิกาแล้วก็ขนเสื้อนี่ผมเก็บไว้งั้นแหละทุกคนครับว้าวที่นี่ก็ยังโอเคนะที่ยังมีอะไรให้เราสำรวจนะครับทุกคนเอาจริงๆเลยนะเออนานๆทีนะครับกว่าจะมีอะไรให้สำรวจผม
อาหารอะ เอ้ ย
<coughs> เจ็บคอมาทำทางขึ้นเลยเราจะไปเกาะต่อไปครับเดี๋ยวเราจะไปเกาะใกล้นี้เลยครับมันจะเป็นเกาะที่มีชื่อว่าเป็นเกาะหมาป่าทุกคนครับให้จบไปเลยนะจะไปให้จบเลยทุกคนครับแบบว่าไปแบบทีเดียวหลายเกาะเลยนะครับที่นี้จบไปๆเลยนะเออได้จบสักทีนะครับได้ทำหลายอย่าง
ยาฮูไหนพี่แซมไปไหน
เนี่ย มาป่าอยู่ข้างหน้าเราป่าเราต่อไปข้างๆก่อนเราต่อขึ้นไปข้างบนเชิบ
สู้ๆพี่เอ็มพี่แซมสู้ๆนะ
เชิบ เชิบเชิบ
สู้ๆพี่
มายาเตเดี๋ยวต่อไปข้างบนครับทุกคนเราต่อขึ้นไปข้างบนเชิบต่อขึ้นไปเชิบแล้วก็เชิบแล้วก็เชิบ
มันดึงดึงมาดึงดึงอ่ะ
ไป ใช่นี่วิ่งทีก็หนึ่งหนึ่งทียิงแมงมุมเบ้งเฮ้ยเบ้งโอเคไปนี่เอ้ยมันวิ่งไปขึ้นหน้าจริงเลยนะเออว่ะทำไมเราทำไมเราไม่ทำสลามแบบว่าเป็นแบบต่อทางเดินนะบันนะมันแบบโคตรไวเลยนะเอาสลามต่อเนี่ย
มันดึงดึง อะดึงอะดึงอะ ก็เราไม่ได้รวยขนาดนั้นนี่ <laughs>
ใช่เราไม่ได้รัวสลามไว้เจวิชเจวิชนี่ อี พี เดียวเพิ่งไปมาวิทอะตายซะนะอ่าฮะต่อไปเราจะไปเกาะหมาป่าตรงนั้นแล้วก็ซอมบี้หมูกับ Enderman น่าจะไป อี พี หน้า อี พี สุดท้ายแล้วอย่าเตะเดี๋ยวพี่ต่อไปข้างล่างเด้อปลามีบล็อกไหม
ไปสู้ๆ อ่ะเนี่ยเรามีบล็อกอยู่เอาไป
เดี๋ยวพี่จะต่อไปเชิบเชิบเชิบ
เนี่ยพี่แซมวิ่งกลับมาขี้เกียจแล้ว
ได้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 ไหนเราไม่กล้าเดินมาเหรอน้องกลัวบล็อกเหรอนะเออเก็บไปละไปเราต่อไปแบบเราต่อไปแล้วมันจะวิ่งไวมากเลยนะจริงเลยเชิบอายาเชิบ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 ตอนนี้ผมแบบว่า
อือ ไป สู้ พี่แซมเราจะต
ตอนที่ผมต่อแบบผมต่อแบบผมไม่ได้กด
ย
shift เลยทุกคนครับผมต่อแบบรัวๆเลยป่ะพี่ต่อแบบรัวๆเลย
มีอาหารไหม
เชิบเชิบโอ้ยพี่ตายเหมือนกันนี่นี่เอาหายไป
น้องจะเก็บน้องจะยื้อพี่
แบ่งกันแบ่งกันคนละสองอันนี่นี่พี่ก็มีเชิบ
อ้าวมันได้ไป
มันได้ไปไหนมันได้ไปไหนอาหารเด้งอาหารเด้งทุกคนครับอาหารเด้งเชิบเชิบเราต่อไปทุกคนครับต่อไปต่อไปเอ้ยเฟซก็เด้งจังเลยเฟซเอ้ยทุกคนขออภัยนะเรื่องเฟซบุ๊กไม่เป็นไรครับทุกคนผมคิดว่าทุกคนน่าจะโอเคน่าจะไม่เป็นไร
สีสันไงสีสันในคลิป
เชิบสีสันงดงามเหมือนเป็นเสียงเอฟเฟกต์เชิบเชิบอ่ะแน่
ไปโหลดไปโหลดอ้า
นี่นี่ตายซะนี่เราอยู่ในเกาะหมาปะเกาะหมาเอ้ย
ถ้าพี่แซมตายเพราะแมงมุมนะ
เฮ้ยมี spawn กง spawn หมาด้วยโอ้โหปลาได้เนื้อได้เนื้อกินแล้วนี่
อาหารพี่แซมเลย
ไออาหารน้อยแหละกระดูกนี่ปลาเก็บบนมีไว้เอาไว้ปลูกฟาร์มแต่ว่าจะไม่จำเป็นก็ปลูกก็ได้นะจริงเลยครับเออคือว่าตอนนี้ก็ไม่มันก็มันก็ไม่จำเป็นนะจริงๆเลยนะครับเกี่ยวกับการปลูกฟาร์มเนี่ย
กระดูกอ่ะ ใช่มันไม่จำเป็นแล้วอะค่ะทุกคน
เพราะเราจะจบซีรีส์เนี้ยทุกคนครับนี่ครับเราอยู่ตรงบนจมูกหมามาจมูกหมามีอะไรไหม
พี่แซมอย่าทำร้ายน้อง
มันไม่มีอะไรเลยปลาจมูกหมาไม่มีอะไรเลยไปไปทุกคนครับเรากลับบ้านกันดีกว่าทุกคนครับไปตืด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 อุ้ยเดี๋ยวซอมบี้หมูมันมีกระโหลกข้างหลังด้วยปลามันทะลุออกมาครับทุกคนเห็นปะกระโหลกสันหลังของมันเห็นไหมเออเมื่อกี้มันมีกระโหลกด้วยนะครับทุกคนไปครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปทำการฆ่าพวกซอมบี้ตรงนี้ก่อนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออเออคนที่ผมอยากไปให้มันไวๆมากเลยทุกคนครับเออว่ะผมไปเลยไปไปอยากไปเลยนะอยากไปทีเดียวเลยปลาจะเกี่ยวพี่เพื่ออะไรไปไปเราจะไปเลย
โอ้ยเห็น ไป ไป
เราจะกลับบ้านไปเอาบล็อกก่อนไหมบล็อกพี่หมดแล้วตอนนี้บล็อกหมดไหมบล็อกหมดใช่บล็อกหมดแล้ว
บล็อก เดี๋ยวต้องหาบล็อกให้
ได้เลยเพราะว่าเราไปให้จบๆเลยทุกคนครับเออทุกคนจะได้บอกว่าโอเคนะทุกคนนะแบบเป็นไงคลิปเดียว
แล้วพี่แซมมาเอา
คลิปเดียวไปสี่เกาะเลยทุกคนครับโคตรเบอร์โคตรเบอร์มาไหนไหนไหนเชบเอ้ยมันเด้งมามันเด้งมาบล็อกมันเด้งโอเคไปไงทุกคนครับคลิปเดียวไปสี่เกาะเลยทุกคนเวอร์หรือเปล่าโคตรเวอร์เลยนะ
พี่แซม น้อง
นะ
เอาไปโยนไปพี่แซมไม่เอาอ่ะ
เชบเชบ เชบ เชบเชบปาโยมาตรงนี้ดิเดี๋ยวเดี๋ยวมันเด้งมาบล็อกเนี่ยเชบเชบต่อไปทุกคนครับไปไงคลิปเดียวไปสี่เกาะ
ไม่ได้มันไม่ได้มาอ่ะอ่ะ
เชบ นะเอามาเอาบล็อกมา
อ่ะอันนี้ไป
เอาบล็อกมา เชบต่อกันแอมไหนบล็อกมาสิบสองบล็อกเองเหรอ
อ่ะเอก
จะพอไหมเนี่ยไปหนึ่งผมว่าซอมบี้หมูอาจจะมีอะไรดีๆให้เราดูไปแน่นอนทุกคนครับไม่ต้องห่วงไปเราต่อไปครับไหนเอามาเอามาหน่อยเอามาหน่อยอยู่ไหนเอาเฮ้ย
อ่ะ
<laughs> ทิ้งเพื่ออะไรปา มีไหมเนี่ย มีแต่บล็อกอะไรก็ไม่รู้ดิ
พี่แซม
ไม่เอาแล้วนี่
พี่แซมบอกใส่ต่อไปได้ไหม
นี่นี่นี่เราบล็อกคนจนบล็อกคนจนบล็อกคนจนคนจนคนรวย
พี่แซมให้กำลังใจพี่อยู่
อย่า พี่เราขุดบล็อกอยู่มายาพี่กำลังต่อไปโอ้ยติดเดียวนี่อ่ะเฮิบ
พี่แซมทำอะไรอนาถขนาดนี้เนี่ย
เฮิบ ยา ยาพิวพี่พิวพี่
ย่า
ย่าย่า ฆ่ามันฆ่ามันอีเออปลาทำไมพวกเราพวกเราจนหมวกอย่างเลยเราไม่มีหมวกใส่แล้วเนี่ยไปตัวนี้มาตัวนี้มีเหล็กด้วยทำไมเราไม่มาก่อนนี้แต่แรกนะมีเหล็กด้วยเนี่ยฮะเหล็กให้เราใช้ไปเราจะไปหลังเกาะซอมบี้กันทุกคนครับไปเกาะซอมบี้กันจะมีอะไรครับวันนี้เราอยู่บนเกาะหัวซอมบี้เฮ้ยปลาซอมบี้หมูซอมบี้หมูซอมบี้หมู เออพี่กำลังฆ่ามันอีอีอีเอออย่างน้อยก่อนนี้จะมีอะไรให้เราดูทุกคนครับเออมันจะมีอะไรดีๆให้เราเต็มเลย
เอ้ยนี่กล่องไม่ใช่
เฮ้ยปลากรง spawn monster เกิด ฮึบฮึบฮึบ เออหรือไปพวกไอ้พวกนี้มันมันไม่กลัวไฟนี่ใช่ไหมปรับไปก็เท่านั้นมั้งรู้สึกมันไม่กลัวไฟครับรู้สึก
อุ้ยน้องได้ดาบด้วย
พอได้อะไรมาเมื่อกี้ได้ดับอะไรได้อะไรหรอ
นอกแบ็ค
ชึบ ดีมาก
ดาบ
เอ้าหมดแล้วหรอที่นี่ดูก่อนไม่มีมีไม่อย่างกี่นานทุกคนครับมีก็มีนี่ไงแม็กมานะครับทุกคนอันนี้ว่าที่เราต้องนี่ไงไอออมเดอร์รอมา
ดาบทอง <laughs>
เฮ้ยไอเตอร์มาทุกคนครับเราไว้เราไว้ตีมังกรใน อี พี หน้าทุกคนครับเราสามารถตีมังกรใน อี พี หน้าได้นะจริงเลยโอเคเราจะทิ้งบล็อกไปเออซอมบี้หมูจัดการนี่เราไอเตอร์มาอะไรเนี่ยฮะไอ้ปลามีหมูเกิดได้ไงเนี่ยอ้าวมีหมูเกิดด้วยปลาตัวดิ
ก็มันแบบเผ่าเผ่าพันธุ์เดียวกัน
อ๋อเหรอมันหน้าเหมือนปลาได้ผมทิ้งรองเท้าเหล็กไปในเท้าโซ่ไปเลยกันนะทุกคนครับ
เผ่าพันธุ์เดียวกันหรือเปล่าวะ
นี่ก็จริงเราปั๊มเนื้อซอมบี้หมูตรงนี้ได้นะปั๊มเนื้อหมูนะไปทอดกินกันนะฮะเนี่ยไหมมันมีหมูเต็มเลยทุกคนดิ
พี่แซมเนี่ยอ่ะน้องขุดบล็อกไว้ต่อทาง
นี่ปลานี่นี่เราได้อาหารมาเต็มเลยเนี่ยปลาฆ่าพวกหมูเนี่ยหมูซอมบี้เนี่ยมันได้มันได้อาหารมาเต็มเลยได้เนื้อหมูมาเต็มเลยทุกคนครับปลาปลากลับบ้านเดี๋ยวไปโอ้โหบอกเลยว่า อี พี นี้ผมผิดหวังในการแบบว่าไปแต่ละเกาะมากๆเลยนะครับมันไม่ค่อยมีอะไรเลยทุกคนครับสังเกตแมกมา
ใช่
แต่ผมคิดว่าเกาะที่ดีก็จะมีแค่แมงมุมกับซอมบี้หมูผมว่าก็ถือว่าโอเคนะคลิปนี้ก็มันก็มีมีแบบไม่น่าเบื่อเกินไปนะทุกคนโอเคอย่างน้อยมันก็มีเกาะให้เราสนุกสนุกในอ้าวปลาพี่นะขุดบล็อกเลยทางการไปทุกคนเอาเป็นว่าคลิปนี้จบไปเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยเราจะไปเกาะ Enderman เพื่อไปตีมังกรในเอ่อ
ช่วยด้วยทุกคน
ทำไมปลาไม่ตายพี่ถึงงานเนี่ยโคตรถึกเลย
โอ๊ ยพี่ซีมอย่าน้องโดนกิน
ก็ อี พี เอาสรุปง่ายๆนะครับ อี พี หน้าเนี่ยเราจะไปเกาะ Enderman แล้วก็เกาะ Blaze เพื่อจบนะครับแล้วก็ไปเกาะ Ghast อีกทีหนึ่งเพราะว่า Ghast เนี่ยจาก อี พี แรกเลยนะครับมันจะมีเป็นที่ไป Ender Dragon อยู่นะครับทุกคนคือเราต้องไป Enderman เพื่อไปตีเพื่อไปหา Eye of Ender หา Enderman ไอหาเอ่อ Ender Pearl นะครับแล้วก็ไป craft กับ Blaze เพื่อไป Eye of Ender ได้ Eye of Ender มาก็คือลูกเนี้ยแล้วก็ไปใส่ในไอ้ Ghast เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ดิ้งดิ้งดิ้งกดกระดิ่งด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายวู้ฮู้ ติดตามช่องใส่คนและหลับฟิวบ๊ายบายครับ